ครับผม สาลีพ่วงครับ ยางเจ็ด เป็นสาลีพ่วงดำ ใส่รถ 45 แรงจอห์นเดียร์ครับ ขายครับ ขายฮอดรถไถครับ ขายฮอดรถไถจอห์นเดียร์ 45 แรงครับ ใหม่ๆ เลยครับ นะครับ ใหม่ๆ ใช้งานบ่กี่ครั้งครับ บ่ซึมครับ บ่รั่วครับ เพลาเดิมๆ ครับ เดิมๆ เพิ่นขายครับ จอห์นเดียร์ 45 5045 ครับ จอห์นเดียร์ ขาย สภาพบ่ทันได้แกะเลยครับ เดิมๆ เพลาก็เดิมๆ ครับ ด้านยางก็เป็นธรรมดาครับ เบิดแน่ ผาหน้าก็บ่ดามบ่หยังครับ ได้การครับ มีแต่สีเฮ็ดให้มันเลอะซื่อครับ ใหม่ๆ ครับ ใหม่ๆ ใหม่ๆ เยี่ยมๆ เลย มุมใบมีดเบิ่งโลด ส่วนหลายใส่ลากครับ กับใส่ขวดมัน นี่ก็ขายครับ จอห์นเดียร์ ขยับมาข้างกัน ขายครับ 5075 จอห์นเดียร์ครับ ขายพร้อมคีบเลยครับ P2K Generic ขายครับ นะครับ เพลาบ่ซึมครับ บ่รั่วครับ ประเทศนี้คราบจระบีครับ ขายครับ จอห์นเดียร์ ขายพร้อมคีบไปเลยครับ มาใหม่ครับ ใหม่ๆ ใส่บ่โดน รถจอห์นเดียร์ ขายทั้งสองนะครับ ขายพร้อมพ่วงสาลี มีราคาเหมาพร้อมครับ ผมสิเว้าให้ฟัง นี่ครับ มาเบิ่งอุปกรณ์ครับ ที่สิขาย ตัวนี้ก็ขวดมันครับ ที่ขวดมัน ขายคือกันครับ มีพานหน้า 75 ขายครับ ใช้บ่โดนครับ ใช้บ่โดน เพิ่นไปเฮ็ดรถคีบเลยถอดถิ่มเลยบ่ได้ใช้เลย นี่ก็ไปนำคีบครับ ขายไปนำคีบ ไปเฮ็ดบุ้งกี๋ตักมัน อันนี้เป็นเครื่องขุดมันนะครับ ขุดมันแบบใส่ PTO ปั่นนะครับ นี่ครับ ระบบเพลา PTO เป็นเฟืองโซ่นะครับ นี่ครับ ผานขุดมัน ขุดแล้วเขย่าดินออกไปนำนี่ครับ เพื่อมีคนสนใจครับ ใจ เปิดราคามาครับ นี่ก็บ่ทันได้ใช้ครับ นี่ก็ใช้บ่โดนครับ ใช้บ่กี่เทื่อเองครับ ขายครับ นี่ก็ขายครับ ผานขุดมัน หามีผู้อยากไปเฮ็ดต่อ ผานขุดมันยังดีๆ อยู่ครับ ขายตามสภาพไปเลยครับ เฒ่าแก่สนใจสิเหมาไปเฮ็ดของเจ้าของก็ได้ครับ ริปเปอร์ครับ ริปเปอร์ ระเบิดดินดัน ริปเปอร์สามขาครับ ผู้มักไปนำผานสามไประเบิด เฮ็ดไฮ่อ้อยไฮ่มันนี่ นี่ครับ ได้เลยครับ นี่ครับ ริปเปอร์ นี่ครับ เนมเพลทรุ่น เห็นบ่ครับ จิงโจ้ ที่เดียวเห็นอยู่นี่ขายเบิดครับ ฮอดเครื่องปลูก นี่ครับ เครื่องปลูก ขายตามสภาพเลย ผานตะคมกับผานเบิดอยู่ กะถิ่มตากแดดตากฝนก็ธรรมดาครับ มันบ่มีฮ่มไว้ให้มันครับ ครับ ขายตามสภาพไปครับ ขายเหมา เครื่องปลูกมันใส่เพลา PTO กัน ใช้งานได้เลยครับ ไปเช็คจักหน่อย จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ผาน CMT ผมสิพาเบิ่ง CMT สำหรับผู้มัก CMT ผู้มักหลายๆ ของรถ 75 แรงนี่แหละ ขายคือกัน งามๆ เลยครับ งามๆ มีราคาเหมาให้ครับ ครับ CMT CMT นะครับ นี่ครับใหม่ๆเลย กะ ของใช้ของสอยเป็นธรรมดาครับของมือสอง ตามสภาพ แท้นะครับแท้ทุกชิ้นเลยฮอดคัดท้าย บ่มีสลับสับเปลี่ยนครับ ท้ายก็แท้ ขายครับกะ สนใจครับติดต่อมาที่093ครับ5427186 ขายเหมาครับ 1,350,000ครับ ขายครับทั้งเบิด ยกไปพร้อมกันเลยครับ เอา10 ล้อมาขนเอาเลยครับ ราคาขาย เถ้าแก่ผู้ใดเปิดใหม่ สนใจ ตามตัว นี่ครับราคาเปิดจอห์นเดียร์ครับพร้อมใช้เลยครับรถแห้งๆรถใหม่ใช้บ่โดนครับ ขายตามสภาพ นี่มีแต่ คราบน้ำมันไฮดรอลิกซื่อๆครับ เป็นของมือสองเป็นปกติครับ พอใจซื้อซื้อครับ ครับ เราต้อง มาลองขับลองขี่เบิ่งได้ครับ จอห์นเดียร์ ฝากแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ